ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำผ่าดวงวิกฤตชีวิตพระเอกนักบุญคุณสรพงษ์ชาตรีพ่อพระในดวงใจที่สร้างสมไว้แต่คุณงามความดีนับว่าเป็นความสูญเสียของคนวงการบันเทิง ปี 2565 เป็นปีขานธาตุทองปีแห่งเสือดุที่พร้อมจะขย่ำทำลายชีวิตมนุษย์ให้เกิดการสูญเสียแตกแยกพลัดพรากและตายจากอย่างต่อเนื่องตั้งแต่โรคระบาดโควิดปัญหาขัดแย้งทางการเมืองหน่วยงานราชการแม้กระทั่งวงการพระสงฆ์ที่ก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวายอย่างต่อเนื่องในปีนี้และยังมีเหตุให้รุนแรงอย่างต่อเนื่องภายในประเทศ ซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงวิกฤตกับการสูญเสียพระเอกในดวงใจคุณสรพงษ์ชาตรีหลังจากสูญเสียศิลปินแห่งชาติคุณเศรษฐาสิริฉายาด้วยโรคร้ายและคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์กับเหตุการณ์พลัดตกเรือเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำจนเป็นเหตุให้มีคดีความที่สรุปยังไม่ได้ว่าเป็นการประมาทหรือฆาตกรรมและต่อเนื่องโยงถึงเรื่องผลประโยชน์มรดกอีกด้วย และเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 วงการบันเทิงก็ได้ทราบข่าวร้ายกับการสูญเสียชีวิตของคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยวัย 72 ปี คุณสรพงษ์ชาตรีเกิดวันศุกร์ที่ 8 เดือนมีนาคม 2493 ปีขานธาตุทอง รอบอายุเข้าเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์จีนตกดวงเจ็บป่วยตั้งแต่ช่วงอายุ 69 ปีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยมีอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆจนในที่สุดคุณสรพงษ์ชาตรีก็จากไปอย่างสงบในเวลา 15:51 น.ซึ่งเป็นเวลายามวอกเป็นเวลาที่ปะทะหรือชงกับคุณสรพงษ์หรือชงต่อคนที่เกิดปีขานนั่นเอง ดวงชะตาของคุณสรพงษ์ชาตรีหรือพี่เอกเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนมีความตั้งใจที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่ตนเองตั้งเป้าหมายเอาไว้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความรักครอบครัวห่วงใยครอบครัวเป็นคนที่ดื้อเงียบชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มีชีวิตที่ต้องเหนื่อยด้วยตนเอง มูลนิธิเป็นความหวังที่จะตั้งใจสร้างให้สำเร็จแม้เหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็อดทนเพื่อความสำเร็จสมดังที่ตั้งใจไว้ ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำกล่าวถึงพระเอกในดวงใจสรพงษ์ชาตรีคนนี้ว่าซินแสเข่งเองได้รู้จักกับคุณสรพงษ์เมื่อ30 กว่าปีที่ผ่านมาสมัยที่ยังเป็นหนุ่มๆเมื่อครั้งที่คุณสรพงษ์ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและได้ช่วยเหลือพาคุณสรพงษ์ไปพบแพทย์เกี่ยวกับเรื่องตาจนสนิทสนมกันและได้รับเชิญจากคุณสรพงษ์ในการจัดวางตำแหน่งที่ตั้งสำคัญให้กับมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาและทุกครั้งที่ไปก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีท้ายที่สุดนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและขอไว้อาลัยกับคุณสรพงษ์ชาตรีจงไปสู่ภพภูมิที่ดีได้จุติณสวงสวรรค์ให้เป็นเทพเทวดาอย่างมีความสุขนิจนิรันดร์กาลติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT NEWS แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะขอบคุณค่ะ